จังหวัดนครสวรรค์เองนะคะก็ได้มีการจัดการประชุมตรวจติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานแล้วก็ป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเป็นเมืองผ่านเมืองผ่านที่จะขึ้นไปทางเหนือหรือถ้าใครจะล่องไปทางใต้จากเหนือไปใต้เนี่ยก็จะต้องผ่านในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ทั้งสิ้นเลยนะคะทีนี้ในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุของในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็จะมียอดสถิติที่สูงเป็นประจำทุกปีนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะจากทางด้านของจังหวัดนครสวรรค์นะคะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านชยันสิริมาศ ท่านก็เป็นประธานในการประชุมตรวจติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์โดยการประชุมนั้นได้สรุปแล้วก็รายงานสรุปภาพรวมการขับเคลื่อนการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดนครสวรรค์สรุปผลการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอตาคลีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่นั่นก็ได้แก่การสรุปสถิติและก็ผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในระดับพื้นที่ในห้วงที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะเอามาประเมินในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็กำหนดแผนในการที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนมาตรการความปลอดภัยทางถนนนะคะ ก็กำหนดเป้าหมายลดการเกิดอุบัติเหตุในเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงอีกไม่กี่วันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประสานการทำงานดูแลผู้ใช้รถใช้ถนนในทุกมิติค่ะ เขาให้เน้นบังคับใช้กฎหมายตามมาตรการ สิบ รถขมอย่างเคร่งครัดนั่นเองค่ะ
อืมอันนี้ก็ต้องดูแลกันอย่างเต็มที่จริงๆนะสิบรถขมเนี่ยใช้กันมาเป็นประจำทุกปี
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ใช้กันมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย อย่างที่บอกคุณผู้ชมทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวเรานะคะขับรถดีมีวินัยมีน้ำใจให้กันและกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องไม่ลืมที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็
ถูกต้อง
รักษามาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า กันด้วยค่ะ
ค่ะ